สวัสดีเด้อครับ กับอีกคลิปหนึ่ง ของ ว.Official ครับถ่ายคลิปนำทางครับผม กับบรรยากาศ ถนนหนทางเนาะครับเนาะ การเดินทาง เขตชนบทนำบ้านเฮา อากาศก็ฮ้อนแน่บ่ฮ้อนแน่ครับมื้อนี้ อยู่แถวอำเภอคำตากล้าเนาะครับเนาะจังหวัดสกลนครครับ กำลังสิกลับแหลมฉบังครับ เสร็จภารกิจบรรจุสินค้าใส่ตู้เรียบร้อยเดินทางกลับแหลมฉบัง ก็ถ่ายคลิปนำทางครับ กับอีกคลิปหนึ่ง ให้ กัลยาณมิตรเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสุขุสุคน ได้เห็นบรรยากาศข้างทางเนาะครับเนาะ ชัดแน่บ่ชัดแน่ ตามสถานะคลื่น ครับเนาะอันนี้ก็สิมีเสา อากาศจากของบริษัทหยังกับโมครับ มาตัดสัญญาณ คลื่นนี่ก็ได้สิปุ๊บวับปุ๊บวับแน่นอนนะครับเนาะความคิดฮอดคิดถึงครับ เป็นไดแน่เนาะพี่น้อง อยู่ทางบ้าน อยู่ต่างจังหวัดหรือทำงานในกทม.หรือว่าทำงานอยู่แถวๆ อุตสาหกรรม นะครับเนาะอากาศเป็นจั่งใดแน่เนาะร้อนบ่ ผู้ทำงานในห้องแอร์ก็สิ บ่ปานใดเนาะครับเนาะก็สิสำบายแหน่หน่อย ผู้ทำงานอยู่หน้าพัดลมก็สิร้อนๆหนาวๆตาม อากาศเนาะครับเนาะคันอยู่นำบ้านนอกเขาก็อยู่นำห่มหมอกห่มไม้ก็สิเย็นแหน่หน่อยครับช่วงนี้ ร้อนแหน่เย็นแหน่ครับแต่ว่าเป็นอากาศที่บริสุทธิ์เนาะครับเนาะคันมันอยู่นำบ้านนอกเนาะ ชนบท ตอนนี้ มลพิษในกรุงเทพก็รู้สึกว่า หนักเนาะครับเนาะว่ามันยามมื้อเช้านี่ว่าน้ำหมอกพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวเบิ่ง ทางไกลๆเนาะครับเนาะว่าน้ำหมอกบ่แม่นครับอันนั้นคือมลพิษ ครับเนาะก็ ดูแลสุขภาพครับระมัดระวังสุผู้สุคนเนาะครับเนาะด้วยความเป็นห่วง ห่วงใยซึ่งกันและกันครับใน ความรู้สึกดีๆ ในโลกโซเชียลนะครับเนาะ นี่ก็อยู่อำเภอคำตากล้าครับตอนนี้ อากาศก็สิเปิดแล้วครับมื้อเช้านี่ว่านฝนสิตกบ่ตกครับ แดดจ้าคือเก่าครับ ส่องแสงแดด เผาผลาญครับ ฝนตกลิ้นเมื่อวานนี่นิดๆเนาะครับเนาะก็สิเป็นระยิบระยับ ก็สิอบอ้าวจักหน่อยครับ ไปเข้าเดือนเมษาเนาะครับเนาะสงกรานต์นี่ ผู้ใดเมียบ้านเมียซองก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับตลอดเส้นทาง ฮักแพงแบ่งปันกันครับ คลิปนี้ ว.Official ก็ ถ่ายบรรยากาศเว้าจากันไปนำนะครับทักทายกันไปพร้อม ก็เดินทางด้วยความระมัดระวังเด้อครับสงกรานต์ของเรา พี่ๆน้องๆ ไปม่วนไปซื่น อยู่นำบ้านเฮาเนาะครับเนาะตอนนี้นำบ้านนอกก็บ่ม่วนปานใดครับต้องเข้าในเมืองจักหน่อยเนาะครับเนาะ เข้าในเมืองก็ร้อยพ่อพันแม่ครับ เมาเหล้าเมายาเอาอยู่นี่เล่นน้ำหมดตัวนี้ โอ้ อาบน้ำเลย ร้อยพ่อพันแม่ ก็ เบิ่งแยงกันครับ ความรุนแรง ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ มีแต่ความรุนแรงมีแต่ความเสียหายเนาะครับเนาะ ความเจ็บความปวด ก็ให้ คิดพิจารณาครับเกิดขึ้นแล้วมัน รีกลับบ่ได้คือจังม้วนเทปเนาะครับเนาะ ด้วยความฮักด้วยความเป็นห่วง มีความสุข กันบ่เนาะมื้อนี้ เฮ็ดงานกันก็เลยผู้เฮ็ดงาน ก็ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับเนาะสายอาชีพแต่ละบุคคล จังของว่างสิก็เดินทางครับเดินทาง ก็มีความสุขครับ อันเมื่อเฮาเฮ็ดงานมีความสุขแล้วอิหยังมันก็สิราบรื่นเนาะครับเนาะ สิบ่ใครมีอุปสรรคปานใด คันมื้อใดมีแต่ความทุกข์เข้ามานี่โอ้ย เมืองหม้องใดมันก็บ่สวยบ่งามเนาะครับเนาะ ดอกไม้สีแดงก็กลายเป็นสีดำไปแล้วครับยามเดียว มันบ่สดชื่นในหัวใจเนาะครับเนาะ มื้อใดเฮ็ดงานมีความสุข ก็มีช่อง YouTube นี่แหละครับ เป็นเพื่อน กับยามไลฟ์สดพี่ๆน้องๆขึ้นมาไลฟ์เข้าไปทักทาย ก็ ทักแน่บ่ทักแน่ล่ะครับตามสถานะเนาะครับเนาะเพราะว่าเดินทาง ไปเห็นก็ได้ทักก็ใส่ Google ครับพิมพ์ให้ถูกแน่ผิดแน่ก็ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะทักกันดูๆมันก็เกิดความเคยชินครับพิมพ์ผิดก็อ่านเป็นถูกก็ได้เนาะครับเนาะเป็นความเคยชิน พี่ๆน้องๆของเฮา ยามได้ทักทายกันในช่อง มื้อนี้ก็ แดดจ้าครับแดดจ้าฮ้อนอยู่แต่ว่าขับรถอยู่เดี๋ยวนี้ก็ แอร์ก็เย็นครับเย็น แอร์รถใหญ่นี่เย็นดีครับ แค่เปิดเบอร์2นี่ก็รู้สึกว่า แดดข้างนอกนี่หนาวเนาะครับเนาะลงออกจากรถไปนี่ ถือคิงไข่เลยครับเปลี่ยนบ่ทัน ร่างกายปรับเปลี่ยนอุณหภูมิบ่ทัน <laughs> หัวนัวหัวม่วนนะครับเนาะมันก็ปกติแล้วครับชินแล้วครับ ขึ้นลงๆหน้าหนาวนี่ได้ใส่เสื้อกันหนาวครับผ่อนบ่ได้ เป็นน้ำแข็งตันร้อนอีก ต้องเข้าใจมันเนาะครับเนาะครับ เพื่อนคู่ใจครับ การเดินทาง เป็นเพื่อนที่ดีครับ รถเฮาก็บ่ใครเป็นหยังเนาะครับเนาะ พวงมาหลอกพวงมาลัยเฮาก็ไหว้ถือเป็นแม่ย่านางเป็น แนวหากินเฮาอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ก็สู้ๆต่อไปครับบ่ว่าสายอาชีพใดครับผมให้กำลังแรงใจกันครับ ฮักแพงแบ่งปันกัน เนาะสิ่งดีๆหยิบยื่นให้กันนำคำเว้าคำจานี่แหละครับ คำเว้าดีๆเว้าหัวม่วน ยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกันเป็นตัว อักขระอักษรภาษาไทยเนาะครับเนาะ ไทยภาษาอีสานบ้านเฮาก็มีเนาะครับเนาะการออก คำใดมันดีๆมันก็ชื่นใจเนาะครับเนาะได้อ่านได้ฟัง แต่ละช่องแต่ละช่องที่เฮาขึ้นมา รอยยิ้มสร้าง รอยยิ้มสร้างความรู้สึกดีๆให้กัน ในเมื่อมีความรู้สึกดีๆแล้วมันก็มีความผูกพันเนาะครับเนาะคือจั่งพี่จั่งน้อง ฮักกันแพงกันครับ คิดฮอดคิดถึงกันครับคันมื้อใดบ่เห็นบ่ ได้เข้าไปทักทายเบิดซุบ้าน มันก็รู้สึกว่าหลายๆบ้านขึ้นมาเนาะครับเนาะ ครับไปติดตาม ก็ปิ๊งปิ๊งปิ๊งขึ้นมาเรื่อยๆแหละครับ ไปทันแหน่บ่ทันแหน่แล้วแต่แบ่งเวลากันไปเนาะครับเนาะแบ่งกัน หมู่เฮา ฮักกันด้วยใจครับนิดหน่อยๆผิด ไปแหน่บ่ไปแหน่ก็ คิดฮอดกันคือเก่าครับ ความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาจำได้เบิดผู้นั้นผู้นี้เนาะครับเนาะ ก็มีงงแหน่แต่ภาษาอังกฤษแหละครับบางเที่ย ก็ทักทายดูอยู่บางเที่ยก็คิดจักหน่อยจั่งจำได้เนาะครับเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเฮา บ่ได้จบสูงเนาะครับเนาะ ทำงาน บางเที่ยก็ประสบการณ์ล้วนๆครับ สูงสุดก็ป.6 แหละครับ สมัยแต่กี้เนาะครับเนาะป.6 ป.3 ป.4 เนี่ยถือว่าเก่งแล้วครับ อ่านออกเขียนได้ก็ถือว่า เก่งครับ โอ้ประสบการณ์ล้วนๆครับ ผู้สูงวัยเนาะครับเนาะผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลาย ก็ ให้มี คุณวุฒิเนาะครับเนาะ คุณวุฒิคุณธรรม คุณวุฒิ วัยวุฒิวัยวุฒิคืออายุนี่นะครับคุณวุฒิก็คือ คุณสมบัติต่างๆความรู้ต่างๆเนาะครับเนาะ คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตนะครับเนาะ บอกเต็มกะ คนจะ สวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตนะครับเป็นคำก่อนเดี๋ยวว่าใส่ได้ครับ ชีวิตกับอีกหลายคนที่เฮา ว่าใส่ได้ครับ แก่ความรู้ครับอย่าแก่กะโหลกกะลาเนาะครับเนาะ บางคนก็แก่กะโหลกกะลาว่าเจ้าของเกิดโดน อู้เบิดเด็กน้อย เว้าบ่ใครฟังเด้ ว่าเจ้าของเกิด โดนนะครับเนาะบางคน ก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะ เคยเจอ เคยผ่านมาก็มีครับเด็กน้อย เว้านั่นเว้านี่เขามีเหตุผลของเขา เขามีเหตุผลที่ดีก็บ่ยอมฟังเนาะผู้เฒ่าบางคนเนาะ ถือว่าเจ้าของผ่านมาผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลาย เปิดแก่กะโหลกกะลาครับบ่รู้จักแยกแยะเนาะ คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวานเนาะบางคนก็งามแต่ร่างกาย รอยยิ้มซื่อๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าข้างในนี่ บ่มีจริยามารยาทบางคนเนาะครับเนาะนี่คือ ที่เฮาแปลออกมาเนาะมันเป็นคำสอน สวยสวยสวยจากภายในมาสู่ภายนอกครับ สวยแต่ภายนอกมันก็ บ่แซ่บบ่หวานเนาะครับเนาะ บางคนคือจั่งอาหารเหรอครับ บางจานนี่แต่งมางามงามไปกินแล้วอ้อยเนี่ยอยู่ในห้องอาหารหรูๆเนาะครับเนาะ หมู่เฮาเคยไปกิน <coughs> โอ้ขอโทษครับ สั่งมาแต่ง ผักกระตัดเป็นรูปดอกไม้มาโปะหน้าอย่างงามครับ พอเฮาไปกินแล้วโอ้ยรสชาติมันจืดแท้ วะนี่แหละเขาเอิ้นว่า สวยสวยแต่ภายนอกครับพอกินแล้วบ่แซ่บบ่นัวบ่หวานเนาะครับเนาะเปรียบเทียบใส่ครับคำว่า สวยคนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวานนี่แหละครับคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตเนาะครับเนาะ รวยรวยรวยศีลทานครับบ้านใหญ่ บ้านโตมโหฬารคุณบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ผู้คนรอบข้างก็บ่ นิยมชมชอบเนาะครับเนาะก็อยู่ด้วยความทุกข์คือเก่าครับ คนเฮาจะรวยรวยเพื่อนฝูงรวยศีลทานการให้การทำบุญทำทานนี่คนรู้จักกันรู้จักหลายเด้อครับ เฮามีเงินแล้วเฮาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนี่คนรู้จักโอ้เขาเอิ้นคุณนอกคุณนายเด้เนาะก็มีความสุขครับ นั่นแหละมันเกิดจาก สภาวะแวดล้อมเหรอครับที่เฮาสิสร้างเอา ครับเนาะอันนี้ก็คือ มาใช้ได้ครับกับ กิจวัตรประจำวันของเฮาเนาะครับเนาะอันนี้ก็ ไล่ครับไล่เป็นคลิปครับมื้อนี้กับการเดินทางของว.Official คิดฮอดเด้อครับคลิปนี้ Official ก็บ่มีหยังหลายครับการเดินทางถนนหนทางงามแน่บ่งามแน่เนี่ยครับ ฮักแพงแบ่งปันคิดฮอดคิดถึงสู่ทุกคนบรรยากาศเขานอนคลิปนี้ Official ขอ ลงซ้ำนี่เนาะครับเนาะก็จังซี่แหละครับ การทำงานการเดินทางการหาเงินของพ่อครับ คิดฮอดคิดถึงพี่ๆน้องๆสู่ทุกคนสุดท้ายนี่ขอให้สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงเนาะครับเนาะ ให้ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองหาเงินได้เงินคิดทองได้ทองเนาะครับเนาะ ผู้ทำมาหากินอยู่บ้านนอกเขาทำการเกษตรก็อย่าให้มีอุปสรรคครับฝนฟ้าก็ตกตามฤดูให้ได้กำไรเนาะครับเนาะเฮ็ดหยังก็ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็ขอให้ออกแม่แพร่ลูกหลายๆครับ ฮักครับฮักครับสุดยอดยอดทุกคนเด้อครับคลิปนี้พ่อไปเที่ยวขอกล่าวคำว่าจวดอย่างเดียวพี่น้องขอบคุณครับผม